ผมรอน้ำค้างน้องยังไม่มา
เขาจะมาเหรอเสีย
ก็ใกล้ เวลาตีสอง
ทำขวัญไหมล่ะแก
ผมได้แต่เมื่อ
หวานจัดเยอะ
คอยมอง หรือใจ ของน้องแปรผัน
ไม่เห็นวี่แววเลยนะคุณลูกค้า
ไม่หลับไม่นอน
มาจริงเหรอพี่
แล้วอยู่หลังเมนซะด้วย เอาดิ
นี่มันก็ดึกแล้วนะผมว่ากลับเออเสีย น่าจะหลอกมาก็ได้
น้ำค้างรีบเร่ง
ผู้หญิงเชื่อคนง่าย
ไม่แกล้งหกล้มกลัวเสียอาคมจะคอย เสียขอ น้ำค้างมาแล้วค่ะเสีย
เฮ้ย แกอย่าเข้ามานะฉันมีพระนะแกอย่าเข้ามา
น้ำค้าง
โอ้โหน้ำค้าง
โอ้
ค่ะ
ตายเถอะทำไมคุณ
น้ำค้างเองค่ะเสียค่ะ
ทำไมคุณคุมผ้าขนาดนี้ล่ะครับ
ตกใจนึกว่าใคร
ตายอะเดี๋ยวคนเห็นค่ะเสีย
อ๋อยังมีเวลาทันอยู่ครับ
กลัวเสียอาคมจะคอย
ทำเวลาครับ
กลัวต้องคอยหา พาละคอย ความผ่านจะลอยแปลพลัน ค้างคอ ลาแล้วบ้านทุ่ง
แล้วไปอยู่ เมืองกรุง
โอ้ย
ด้วยกัน
ตายแล้วเสีย
แล้วเสียคม
เอาข้าวผิดมารับน้ำค้างเลยเหรอคะ
เชิญครับผม
ผมเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเนาะ
ครับผมเชิญพา
ครับ
ก็พาน้ำค้างลำเพนมุ่งหน้าสู่
น้ำค้างลำเพน กรุงเทพ
เจ้าขุนนครเจ้า
น้ำค้าง
มาแล้วครับ